ก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็จะพาเดินชมที่นี่ที่เห็นนี่ครับนะครับที่นี่ก็คือตลาดช่องสายตะกูนะครับตั้งอยู่สายโท6ใต้นะครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็ ยามเช้าๆนะครับยามเช้าๆนะครับที่นี่ก็เป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาดชายแดนนะครับตลาดชายแดนนะครับบ้านเราเรียกว่าตลาดสายโท6นะครับซึ่งตลาดของเราหรือทางพี่น้องทางกัมพูชาเรียกว่า ตลาดจุบโกกี <laughs> นะครับพามาดูก็เห็นเลยของดีของใหญ่ <laughs> วังข้าวหลามเล่าเอิญวังข้าวหลาม <laughs> ไม่กินข้าวเหนียวนะแต่กินข้าวหลามนี่สนำนะวันนี้ก็จะพาพี่น้องเดินชมนะครับที่ตลาดนัดวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็จะมีของเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่าเสื้อผอกเสื้อผ้าเยอะแยะวันนี้ก็จะดูนะครับดูอาหารทะเลก็จะมีแต่รายการดีๆของถูกๆรับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังถูกดูโอ้ยพี่น้อง สายทะเลห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดนะครับสายทะเลสายผลไม้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีนะครับร่มรื่นนะครับตลาดนี้ก็ อยู่ข้างนอกอาคารนะครับวันนี้ผมจะพาเดินชมนอกอาคารก็จะมี3ช่องนะครับ3ล็อกเข้าไปแล้วก็เดินยาววันนี้ก็จะพาเดินสักนิดสักหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ต้องไปทอดลูกชิ้นขายยีสนำนะทอดลูกชิ้นขายนะครับ สินค้าที่นี่ก็มีเยอะเนื้อวัวมาได้นะครับเจ๊ใหญ่ใจดีนะครับเนื้อวัวไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกหยอกปลาหมึกย่างนู่นเท่าแก่ใหญ่นะครับลูกชิ้นแพ็คก็มีนะครับ353แพ็คร้อยก็เยอะแยะมากมายนะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนสินค้าราคาถูกปลาหมึกหยอกปลาหมึกย่างสายหมึกย่างนี่ห้ามพลาดเลยนะครับไม้ใหญ่ๆโตๆ10
จัดไป เดี๋ยวเจ๊เขาดูแล
บาท5 บาทเห็ดของเห็ดเข็มดูมีแต่สินค้ารับรองราคาถูกถูกกว่าที่อื่นแน่ๆเลย <laughs> นะครับ วันนี้ก็จะเดินชมนะครับพี่น้องที่จะมาเที่ยวก็มาเที่ยววันศุกร์ของก็จะเยอะครับตลาดที่นี่ก็เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันดูปลาทู ตัวใหญ่ๆเลยปลาทูนะครับปลาทูก็มีหมูก็มีนะครับพี่น้องทางฝั่งกัมพูชาก็จะขึ้นมาจับจ่ายใส่สอยนะครับมาซื้อหมูซื้อของซื้อผลไม้มาเที่ยวมาเดินมากินนะครับเพราะว่าสินค้าของเราฮิสนำนะมีแต่ละอละอนักเรียน
อีน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารัก FC หมึกย่างมาได้นะครับหมึกย่างเจ้านี้รออร่อยได้หมดเลยนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับกับข้าวเหนียวก็มีนะครับปิ้งย่างนี่ก็หนุ่มรอ มาที่นี่มีทั้งผมหนอมีทั้งสาวสวยนะครับที่สำคัญอย่าลืมนะมาก็อย่าลืมมากินไส้กรอก <laughs> เจ้านี้อร่อยอร่อยอร่อยนะครับมาได้นะครับไส้กรอกอร่อยสุดๆเลยนะครับวันนี้ก็จะเดินชมนะครับพาเดินชมนะครับในตลาดวันศุกร์นะครับในตอนนี้ก็ ยังไม่อนุญาตให้ทั่วไปลงนะครับตอนนี้อนุญาตให้เฉพาะคนอำเภอบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวดที่ข้ามแดนไปซื้อได้นะครับต่อไปในก่อนปีใหม่อาจจะมีข่าวดีทั้งจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขออภัยของจังหวัดบุรีรัมย์นี่สนำนะ <laughs> ผมมาจากสุรินทร์นะมาอยู่บุรีรัมย์แล้วนะครับอาจจะได้ข่าวดีนะครับของพี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์อาจจะ ได้ลงทุกอำเภอนะครับ รอฟังข่าวดีนะครับรอฟังข่าวดีนะ <laughs> นะครับนู่นร้านผมนะครับ มาเที่ยวอย่าลืมแวะร้านลูกชิ้นทอดนะลูกชิ้นทอดอารมณ์ดีคนละ5 บาท10 บาทนี้สนำนะ <laughs> นะครับพี่น้องบองประโอนเมียนแต่ละอละอสะอาดสะอาดเสเบิมนะพี่น้องใจดีนะครับมาเที่ยวกันนะครับมาเขาก็มาได้ ตลาดของเราเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันแต่ของจะเยอะวันศุกร์ของจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าเป็นตลาดดั้งเดิมนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวได้นะครับน้ำมีบริการนะครับน้ำดื่ม <laughs> น้ำมะพร้าวต่างๆมีครบครับผลไม้ก็มีครบมีเยอะแยะมากมายนะครับร้านค้าของเราก็โอ้หลายร้อยร้านนะครับ รับรองใหญ่ยิ่งใหญ่เตรียมแต่สตางค์มานู่นซอยข้างในเป็นซอยอาคารก็เยอะแยะเลยนะครับเข้าไปข้างในนู่นซอยเดินไปฝั่งนู้นนะครับนี่ก็เป็นอาหารโซนอีกทะเลนะครับเจ๊คนสวยเจ๊ใหญ่หน้าตาดีนะครับสินค้าถูกๆครับของมาสดๆตัวปิ๊งๆเลยกุ้งกระโดดเป็นตัวๆ <laughs> นะครับน้ำดอกน้ำดื่มน้ำชาน้ำ ก็มาได้นะครับมาได้นะครับเรียนเชิญทุกๆพื้นที่นะครับทุกๆหมู่บ้านทุกๆคนมาเที่ยวได้นะครับแต่ยังข้ามไปไม่ได้นะครับอันนี้คือฝั่งไทยนะครับตลาดที่เราเดินอยู่นี้ที่เราเห็นนี่คือฝั่งไทยนะครับผมก็จะพาเดินชมว่ามีสินค้าอะไรมั่งนะครับอาหารทะเลก็นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะครับละอละอจะนับเลยทางนี้ <laughs> นะครับทางอาหารทะเลก็จะน่าจะอยู่ประมาณสัก20กว่าร้านน่าจะถึงนะครับมีเยอะมีเยอะนะครับ รองถอกรองเท้าก็พี่น้องก็นี่แหละครับเดินดูเดินดูใส่สวมซะก่อนยิสนำนะ <laughs> นะครับมาเดินก็อย่าลืมนะครับพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับมาจับจ่ายใช้สอยของเรามาซื้อไปกินก็ได้นะครับซื้อไปขายต่อก็ได้กำไรดีไข่ดูไข่ มีทั้งไข่ธรรมดาไข่ทอดไข่เจียวปวงกะโละกะเมียนบวงโกนกะเมียน ผลไม้ดองก็มีนะครับผลไม้ดองก็มีทุกอย่างเลยในตลาดของเรานะครับผักสอกผักสด พี่น้องฝั่งโน้นก็จะมาเลือกผลไม้ตามฤดูกาลก็มีหอมพริกแดงกระเทียมมีครบครับ ขนมก็มีครับพี่น้องมีตัวเลือกเยอะครับมีตัวเลือกนะครับ FC สินค้ารับรองว่าถูกแน่ๆนะครับ หลายๆสิ่งหลายอย่างนี่เถ้าแก่ขายผักใหญ่ใจดีก็มาได้นะครับขายผักนะครับก็จะมีทั้งส่งมีทั้งปีกได้มีหมดเลยครับนะครับซื้อยกซื้อไปขายก็ได้กำไรครับพี่น้องทางฝั่งกัมพูชาก็มาซื้อสินค้าไปขายฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับเนื้อวัวก็มาได้นะครับมีเนื้อวัวราคาถูกๆนะครับพร้อมบริการดู
น่าทานทั้งนั้นเลย
<laughs> อีสนามนะต้มให้ได้สดร้านน้ำลายไหล <laughs> น้ำไปหากินเองนะครับน้ำไปหากินเอง <laughs> น้ำชาเขียวหรือน้ำจะ ชาไข่มุกก็แล้วแต่ <laughs> นะครับสินค้าไม่ว่าจะเป็นรองเท้าก็มาได้นะครับผลไม้มีเยอะครับผลไม้ก็ถือว่าเยอะตามฤดูกาลนะครับมาเอาแต่ตัวกับหัวใจมาของใช้เสื้อมือหนึ่งมือสองมีหมดเลยครับนอกอาคาร เสื้อทำงานก็มีนะครับขนมก็มีนี่เสื้อ เอาใส่ไปทำงานหรือจะเป็นเสื้อแฟชั่นก็มีนะครับนู้นก็จะยาวไปนู้นนะครับยาวไปไกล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 นู่นนะครับ นี่คืออีกซอยหนึ่งผมพาเดินนี่คือซอยกลางนะครับอันนี้คืออีกซอยหนึ่งนะครับเรา ผมว่าจะม้วนขึ้นไปนี่แหละ <laughs> ดู ก็ยาวไปนู่นนะครับยาวไปอีกนู่นประมาณ200 เมตรนู่นนะพี่บุญรองเท้าไปทำอะไรที่นู่น <laughs> นู่น
เอาคือมาอยู่นี่
คนหล่อสุดขายรองเท้ายังมีรองเท้าใส่มาได้นะครับรองเท้า <laughs> นะครับซอยนี้ก็จะเป็นเสื้อสวยๆนะครับโทนสีขาวใครชอบสีขาวๆก็แวะมาได้นะครับอ้าวเราขึ้นไปโซนนี้ดีกว่านะครับโซนเรียบอาคารนะครับอันนี้คือโซนนอกอาคารนะครับโซนตลาดนัดของเรานะครับในอาคารก็จะมีนะครับมีอยู่หลายห้องเยอะเยอะแยะมากมายนะครับเดินจนขาลากเลยแหละครับนะครับในโซนนี้รองเท้านะครับเราก็มาได้นะครับคู่ถูกๆ50นะครับดู50 บาทนะครับราคาถูกๆไปวัดไปวาใส่ได้ครับใส่ได้วิ่งได้นะครับไม่ขาดง่ายนะครับในโซนนี้นะครับเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับตัวละ5 บาท10 บาทมีหมดนะครับใส่ได้สบายสบายมาเลือกซื้อนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับนะครับในโซนนี้ผลหมอกผลไม้หรือว่าแม้แต่ผักนะครับดูผมจะพาเดินชมนะครับเวลาพี่น้องซื้อมาเขาก็จะเลือกเป็นกองเป็นกองไว้นะครับแล้วทีหลังก็จะเอารถ ซาเล้งมาค้นเอานะครับรองเท้าก็นี่หนุ่มหล่อหน้าตาดี <laughs> นะครับเลือกได้ใส่ได้นะครับ ถ้าถูกใจก็ซื้อหนึ่งข้างแถมหนึ่งข้างนะครับหิวน้ำก็มาได้นะครับกาแฟประหลัดนะครับ <laughs> ของเสี่ยใหญ่ใจดีเสียแป๊บนะครับในอาคารนู้นครับพี่น้องดูในอาคารนะครับอาคารมีทั้งหมดประมาณ4ล็อกนะครับยาวใหญ่ด้วยนะครับในจุดนี้ก็เดินเลือกซื้อเลือกหากันได้หมดนะครับ มาส่วนนี้เสื้อผ้ามือสองถูกราคาถูกๆก็มาได้ตัวละ5 บาท10 บาทนะครับแม้แต่ไม้ประดับก็มีนะครับไม้ประดับนี่ครับมาเจอสาวสวยๆนี่ขายดอกไม้ <laughs> สนำนะ <laughs> ละออโสดนี้นะครับมีนะครับจับจ่ายใช้สอยรองถอกรองเท้าก็มี <laughs> บรรยากาศดีเนาะตรงนี้นะ <laughs> น่าจะมีน้ำเก๊กฮวยสนำนะ <laughs> นะครับเป็นออมสินก็มีนะครับเป็นดินเครื่องดินปั้นนะจะเป็นจานเป็นถ้วยในโซนนี้ก็มีนะครับพี่น้องก็ซื้อดีนะครับหรือจะเป็นกับข้าวราดแกงก็นะครับนี่เจ๊ใหญ่ใจดีก็มีนะครับหรือจะเป็นไก่ย่างนะครับไก่ย่างร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆอายไส้มาเห็นยังอยู่นี่ <laughs> พี่ป๋อปลาหมึกย่างนะครับในโซนนี้ก็ยาวไปนู่นแหละครับอีกประมาณ4ล็อกนะครับก็ถือว่ายาวไกลอันนี้ผมก็จะพาเดินเดินไปที่ร้านผมด้วยกันเดี๋ยวมันจะไกลเกินไป <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านทำงานหนักเกินไป <laughs> นะครับรับหน้าอยู่คนเดียวนะครับผมก็ขออนุญาตพาพี่น้องเดินชมนี่ปลาหมึกย่างมาได้นะครับปอหน่อยปลาหมึกย่างไม้ละ10 บาททั้งใหญ่ อร่อยนะครับไม้ใหญ่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ร้านผลไม้นี่ก็สุดยอดเหมือนกันครับถูกอร่อยมากนะครับราคาถือว่าถูกครับ40 บาทองุ่นต่อ1โลนี่ที่สำคัญนี่แหละ <laughs> ร้านนี่แหละสุดยอดเลยร้านลูกชิ้นทอดอารมณ์ดี <laughs> ร้านของกับผมเองพี่น้องเอ้ยมาถึงก็อย่าลืมมาอุดหนุนมาทักทายมาให้กำลังใจนะครับไม่ซื้อไม่ว่ามาบอกว่าติดตามมาเห็นในเฟซโอ้ก็น่ารักยินดีแหละครับนะร้านนี้นะครับร้านลูกชิ้นทอดอารมณ์ดีนี่แหละครับมี คนหล่อนี่แหละครับอย่าลืมนะครับร้านลูกชิ้นทอดอารมณ์ดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการพาพี่น้องเดินเที่ยวขอบคุณมากครับสวัสดีครับ